เฮ้ยไปรักกันไกลๆโธ่ อย่าดูเดี๋ยวตาแดง โธ่สงสารน้องคู่ดีมากเลยทุกคน ไม่ดูคนรักกันโอ้โหหนักเลยทีนี้ <laughs> หากทุกคนกำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรที่ไว้ใจได้ต้องเว็บนี้เลยนะครับผมสปินแซบนั่นเองขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook กันก่อนเลยนะครับแล้วก่อนจะสุ่มเนี่ยเราต้องไปเติมเงินกันก่อนนะครับส่วนช่องทางเติมเงินก็มีตามนี้เลยพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกทาง True Money Wallet กันละกันเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนี่ฮะให้เราทำการโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet เบอร์นี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเติมไม่เป็นก็กดตรงที่สีแดงตรงนี้ได้เลยนะแล้วตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย200 Wallet ด้วยกันพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกสุ่มอันนี้สล็อตคูณ3นั่นเองให้เราทำการกรอก UID ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็กดยืนยันจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ต้องบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าใช้ครั้งละ10 Wallet เท่านั้น โอเค309เพชรออกแล้วนะฮะไปกันต่อครับผม 1,800 เพชรก็มาว่ะทุกคนเฮ้ยครั้งนี้ขอเยอะๆได้ปะเนี่ย เอ้ยทุกคนพี่ไข่ตุ๋นได้ 3,697 เพชรโคตรเยอะเลยนะครับผมเพชรเนี่ยก็จะเด้งเข้าตัวของเราอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นพาไปดูตอนนี้รหัสของพี่ไข่ตุ๋นก็มีเพชรอยู่ 7,515 เพชรแล้วนะครับผมพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมพี่ไข่ตุ๋นกลับมาแล้วนะฮะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราจะปลอมตัวไปเป็นคู่รัก rank Grand แล้วก็ปักธงกันดีกว่าเลยครับเพื่อความเนียนนะตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับผมก็คือน้องซันนั่นเองนะครับดีกรีไม่ธรรมดาน้อง rank Grand ด้วย นี่นะครับผมและที่สำคัญนะครับน้องซันเนี่ยก็มีท่าปักธงด้วยนะครับ เป็นไง สุดยอด ไปเดี๋ยวเราไปดู reaction ของคนในโซนฟรีสไตล์กันครับผมว่าเขาจะเป็นยังไงเมื่อเจอคู่รัก rank Grand ไปกันเลย โอเคมากันที่ห้องแรกนะฮะตอนนี้น้องๆกำลังเข้ามานะครับผมเอางี้ซันเดี๋ยวเราจะมายืนตรงนี้กัน ตรงนี้นะ ยืนเป็นคู่เลยเป็นไง น่ารักกุ้งกิ้ง <laughs> ใส่หัวแล็กนาล็อกด้วยนะครับผมต้องบอกว่ามันแรงมากๆเลยเฮ้ยสวยนะยืนคู่กันแล้วเนี่ย มีคนมายืนมองด้วย ว่าไงน้องชาย เอาขำเฉย <laughs> เอางี้เดี๋ยวเราถ่ายแรงดีกว่ามา3 2 1ถ่ายเลย ชึบ นี่ เป็นไง พวกพี่เท่หรือเปล่า <laughs> โหจัดเอาเชือดคอเฉยว่ะทุกคน เฮ้ยเขาหยามเราปะนี่ โอ้เต้นไก่ด้วย <laughs> เฮ้ยแบบนี้ยอมไม่ได้ว่ะน้องอ่ะเอางี้ดีกว่ามาเดี๋ยวเราปักธงใส่เขาดีกว่ามา อ่ะเอาเลย3 2 1กดเลยฮะ
I still see your shadows in my room. I can't take back the love that I gave you. It's to the point where
มันต้องโดนแบบนี้ไอ้นุ่มอ้าวยังไม่หยุดเต้นอีก <laughs> พี่ว่านะไอ้น้องคนนี้เนี่ยเขาต้องมาปั่นพี่แน่ๆเขาต้องรู้ว่าพี่เป็นใครไม่งั้นไม่กล้าปั่นพี่แบบนี้ ก็ได้ยืดดีเดี๋ยว มันหมายความว่าอะไร โอเคทุกคนไปห้องอื่นกันต่อ แม่ยังไม่หยุดเต้นไก่อีกไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย โอเคในเมื่อเราก็มาปลอมเป็นคู่รักกันใช่ไหมเราก็ต้องแบบมายืนหวานๆกันให้แบบคนอื่นอิจฉาซะหน่อยละกันนะครับผมอ่ะเอาหัวใจไปเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีน้องๆเข้ามาเลยนะเนี่ย ยังไม่มีใครสนใจเลย <laughs> ยังไม่มีคนเข้ามานะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรารออีกสักหน่อยแล้วกัน หรือว่าเราจะไปหาเหยื่อดีเอาเป็นน้องผู้หญิงคนนู้นดีกว่าไป นี่คนนี้คนนี้ นี่คนนี้เลย น้องสาวชื่ออะไรเนี่ยแฟนโจโอ้มีแฟนแล้วโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหนีหนี หนีดีกว่าเราน้องคนนี้เขามีแฟนแล้วอ่ะเฮ้ยเอาเป็นคนนี้แล้วกันนี่แต่งตัวน่ารักมากเลย เฮ้ยดูดิ เฮ้ยมามามาโอเค เอาหัวใจไปเลยเอ้ยเป็นไงหวานต่อหน้าเอาเศร้าเฉย <laughs> วิ่งหนีเลย เฮ้ยสงสารน้องทุกคน <laughs> เฮ้ยอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มามาซันมานี่ซัน โอเคเอ้ยน้องเขาวิ่งมาหาเพื่อนเห็นไหมแต่งตัวเหมือนกันเลย เออเอาเศร้าทั้งคู่เลยทีนี้นี่พี่จะสงสารหรือว่าพี่จะขำดีครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยไปรักกันไกลๆโธ่ อย่าดูเดี๋ยวตาแดง โธ่สงสารน้องคู่ดีมากเลยทุกคน เขาหันหนีเราใหญ่เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราถ่ายแรงแกนโชว์เขาดีกว่าซันมานี่เร็วมาอยู่ตรงนี้ เอาหันหนีเฉย เดี๋ยว มาฝั่งนี้ เอาเดี๋ยว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย น้องไม่ยอมมองเราเลยอ่ะ เฮ้ยน้อง ถ่ายแรงอาซัน3 2 1ถ่ายเลย อัโชเดนี่เป็นไงเป็นไง แต่ว่าเขาไม่มองอ่ะอีกรอบนึง3 2 1ก็เลย นี่อ้าว เขาไม่สนใจเราเลย <laughs> เก่งแท้ว่ะโอ้โหธรรมดาอยู่แล้วครับน้องๆอ่ะปักธงนะครับผม3 2 1กดเลย เชด เขาก็ยังไม่สนใจเราเหมือนเดิม พี่ตึงกระเป๋าน้องๆ พี่ตึงกระเป๋าเอ้า พอเรามาอยู่ฝั่งนี้เขาก็หันหนีเราตลอดเลย พี่หยอกเฉยๆน้องๆพี่หยอกเฉยๆนะอ่ะ พี่หยอกโอเค <laughs> พี่หยอกนะน้องๆหันมาคุยกับพี่ได้แล้ว โกรธอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้ เกินไป หันมาก่อน ไม่ดูคนรักกันโอ้โหหนักเลยทีนี้ <laughs> ทุกคน พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> พี่ขอโทษนะ เอาละครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปแกล้งคนโสดมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะมาแกล้งคนที่มีคู่กันแล้วกันทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็รอให้แบบคนที่แบบใส่ชุดคู่เข้ามาในห้องก่อนนะฮะ ยังไม่มาเลยมีปะเนี่ย คนนี้ใส่เสื้อสีส้มนะเราต้องหาคนเฮ้ยนี่ไงเสื้อสีส้มเหมือนกันเลยคู่รักกันปะเนี่ย เฮ้ย ชุดคู่ปะเนี่ย เอ้ยน้องเขาวิ่งตามกันไปแล้วอะเฮ้ยตรงนี้ก็มีชุดคู่นี่ตรงนี้เนี่ยเสื้อขาวเฮ้ยใช่เลยอันนี้ต้องใช่แน่ๆเฮ้ยเขาวิ่งไปหากันแล้วเว้ยทุกคน โอเคมาตาม มาเร็วมาเร็ว นี่คือเหยื่อของเรานะฮะอ่ะให้หัวใจเลย มาเราจะมาหวานต่อหน้าคู่รักคู่นี้นะฮะอ่ะหัวใจไปเลยนี่ อันนี้มองพี่ว่านะเขาต้องมีเครื่องบ้างแหละ อ่ะนี่เลยรักนะจ๊ะ เอาเขาหนีเลยว่ะดูดิ <laughs> เดินหนีเสย เขาเบื่อขี้หน้าเราแน่ๆเลยอ่ะทุกคน มันนี่เร็วมันนี่เร็วซัน มานี่มานี่ เอ้ยมีการหวานตอบด้วย <laughs> ได้ในเมื่อน้องหวานกันใช่ไหมเดี๋ยวพี่หวานคืน อ่ะทุกคน น่ารักจังนี่ มันต้องพิมพ์บอกอย่างนี้โอ้โหเขาหวานคืนว่ะ เราไม่ยอมจริงๆ ฮันแน่ใช้ท่าคู่ด้วย เอ้ยมานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่าเดี๋ยวเราใช้ท่าคู่บ้างดีกว่าอ่ะเอาท่า AK มังกรนะ3 2 1กดเลยฮะ <laughs> ว่าไงน้องๆคู่พี่นี่หวานพอไหม <laughs> เอามาฟันเฉย อ่ะท่าต่อไปเอาเป็น คอบราแล้วกันอ่ะ3 2 1กดเลยฮะ เชด หล่อเท่จัด สุดยอดเลยนะ มองตาปิบๆเลยคู่รักคู่นี้ เอาขำขำ พี่ว่านะท่าต่อไปเอาเป็นถ่ายแรงดีกว่าฮะ3 2 1กดเลย ชึบ ถ่ายแรงนี่เป็นไงเป็นไง สู้เปล่าคู่นี้คู่นี้สู้เปล่า ว่าไงเอาย่อให้เลยนะ โอ้โหน้องไหว้น้องไหว้ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะเนี่ยคู่นี้ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเอาท่าไม่ตายเลยดีกว่าปักธงกันเลยฮะ3 2 1เป็นไงโคตรจะพร้อม <laughs> พร้อมตรงไหนวะเนี่ย เอาอึ้งเลยทีนี้ ยืนงงเลยทีเดียวเชียว ยืนงงในดงธง <laughs> ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก <laughs> หรือว่าเน็ตน้องเขาหลุดวะนี่ เอาขำขำเลยขำเลย โอเคทุกคนอะไรเนี่ยฮันแน่ฮันแน่อะไรน้องชาย น้องเขารู้แน่เลยว่านี่คือพี่ไข่ตุ๋นน่ะ <laughs> เอ้ยนี่ไม่ใช่แฟนใหม่นะเว้ยอันนี้คือเป็นน้องผู้ชายพี่เอามาทำคลิปเฉยๆเข้าใจป่ะน้องๆ FC ไม่ต้องเข้าใจผิด ปักอีกเอ้าพี่ก็ปักอยู่นี่ไงตรงนี้นี่ไง น้องไม่เห็นแล้วเนี่ยพี่ปักให้แล้วตรงนั้นน่ะ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคู่รักแรงแกนปักธงนะฮะต้องบอกเลยว่ามันสุดมากๆเลยจริงๆแล้วก็ช่วงนี้น้องๆหลายคนเนี่ยก็คงจะเปิดเทอมแล้วก็เริ่มเรียนกันแล้วใช่ไหมบางคนเนี่ยก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมแล้วก็สำหรับคนที่ไปข้างนอกนะครับผมก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะรักษาตัวเองให้ดีนะครับผมโควิดยังไม่หายไปไหนนะครับผมขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็หลายคนถามว่าคลิป Q&A มาวันไหนมาพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนเนาะ <laughs> โอเคบ๊ายบายจ้ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อน้องๆรักน้องๆทุกคนครับ
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไม่เกินมันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน